ราฟาเอลเลอา เลเอาเลเอาโอ้โหได้หนาได้หนาได้หนาเหลี่ยมเข้าซ้าย
โอ้โห
แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห ดูครับความแข็งแกร่งของราฟาเอลเรอัล
เฮ้ย แล้วเลี้ยงมาอย่างนี้แล้วดูยิงครับ
เป็นการจบสกอร์ที่อย่างที่เจมบอกไปครับ เป็นเป็นการจบสกอร์แบบใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามา
อ่า
เออ
นอกจากการยิงแบบดีดไซก้อยแล้ว การยิงเลียดแบบใหม่ที่โคตรจะรุนแรงนี้ก็นับว่าเป็นลูกยิงที่น่าสนใจมากๆใน patch ล่าสุดของเกม FC Online เลยทีเดียว ซึ่งผมนั้นก็ได้ไปลองมาบ้างแล้ว ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆ แต่ว่าลักษณะของการกดนั้นจะแตกต่างจากการกด low driven shot หรือว่าการยิงลูกเลียดแบบปกตินิดหน่อย โดยปุ่มที่จะต้องกดเพิ่มขึ้นมานั้นคือปุ่ม Q หรือว่าปุ่มใช้ทักษะบุกในจอยนั่นเอง สำหรับสเต็ปการกดนะคล้ายๆกับการยิงลูกชิปนะครับ นั่นคือกด Q ค้างไว้แล้วก็กด D สอง ครั้งสำหรับการกด D สอง ครั้งเนี่ยไอสเต็ปการยิงมันจะคล้ายๆกับการยิงเลียดหรือว่าลูก low driven shot นะครับ ส่วนเทคนิคการกดยิงให้แรงนะครับ คือน้ำหนักการยิงจังหวะแรกเนี่ยกดจังหวะแรกให้นานนิดนึงนะฮะให้น้ำหนักมันขึ้น และกดจังหวะที่ สอง ให้ไวนะครับ ก็อย่ากดแบบยิงติดกันนะมันจะเบา แต่ถ้าเกิดว่าเรากดผิดพลาดนะครับ มันก็จะกลายเป็นลูกชิปแบบฮาๆแบบสเต็ปนี้เลยนะครับ ดูฮะ นี่ <laughs> และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการยิงลูกลักษณะแบบนี้ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี บาย